จาก MacBook Pro นะคะ เราก็เตรียมที่จะเชื่อมต่อเพื่อทำกิจกรรม ร้องรำทำเพลงของเราต่อนะคะ นี่ก็เพิ่ง ซื้อเข้ามานะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ นี่อุปกรณ์เชื่อมต่อ ที่สำหรับไว้ร้องเพลงนะคะ ก็จะมีหูฟัง มีไมค์ มีตัวเชื่อมต่อปรับเสียง ต่างๆนะคะ ชุดนี้รวมกันก็หลักหมื่นนิดๆ หลักหมื่นเกือบสองหมื่นนะคะ <laughs> ก็ไม่นิดเท่าไหร่ นี่ก็ตัวกรองเวลามี ร้องเพลงกับ เครื่องกรองตัวนี้นะคะลำโพงจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็เชื่อมต่อ MacBook ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีขาตั้ง ขาตั้งกล้องนะคะตรงนี้ ใช้ของยี่ห้อนี้นะคะเพิ่งซื้อมาครบเซตเลย ก็เกือบสองหมื่นเอาแบบดีๆหน่อยใช้ยาวๆกันไปชอบใหม่ ตัวนี้โอเคอยู่ แล้วเราก็ต้องมาทำการเชื่อมต่อ ตรงนี้เราจะมาแกะตัวขาตั้ง เอามาบรรจุภัณฑ์สวยงามนะคะ เป็นยังไงบ้างวะ เดี๋ยวดูตัวเขาตั้งกันเนาะ ตัวขาตั้ง อ๋อ ขาตั้ง การจะประมาณนี้ เชื่อมต่อกันเนาะ ร้องเพลง เดี๋ยวตอนเชื่อมต่อเสร็จแล้วแล้วก็ เตรียมที่จะใช้สำหรับ cover เพลงร้องเพลงก็จะมา ทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ วันนี้ก็ เอาอุปกรณ์มาโชว์แค่นี้ก่อน เพื่อจะได้รู้ว่าเวลาจะติดตั้งร้องเพลงใช้ประมาณนี้นะ ใช้กับ MacBook Pro นะคะ อุปกรณ์เชื่อมต่อร้องเพลงต่างๆสวยงาม เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันเนาะ บาย